อย่าติดตัว
ผล อืม ผลอันหยังเกาะ
พี ซี อาร์
บ่แม่น
Rapid
เออ Rapid
พี ซี อาร์ ทันได้ออก
พี ซี อาร์ ยังบ่ออก แต่มัน มันโพสต์หกคนเมื่อวาน
มานอนไว้นำกัน
ขอร้องลงไปฉันจะกินข้าว เธอลงไป เธอ เออ ให้ฉันกินข้าวก่อน
มีแต่คนบ่อยาก
มีแต่คนมาหยังเกาะ
มีแต่คนบ่อยากขึ้นเวรวันที่สามสิบแท้น้อ
อืม เขาก็สิไปงานแต่งงานเนาะ
บ่ไป
กูก็ว่าแม่นสิงด
เอ้า เขาคือว่า อั่น เขาบ่ให้ทำงาน เอ้อ บ่ให้เฮ็ดบายศรีสู่ขวัญ
เขาไม่ให้จัด
เพราะว่าเขาจะตามจับเลยนะ
แม่น
ข่าวออกอะ
เพราะว่าถ้า ถ้าจัด ถ้าเฮ็ดอีหลีก็คือแค่ยี่สิบคน คือแบบแค่แบบพ่อแม่ไป ไปอันนี้กัน ถ้าจะฉลองอันนี้ก็ค่อยจัดอีกเทื่อหนึ่งหั้นแหม
อือ ผู้ใดก็บ่ทันได้อยากแต่งแหล้วเนาะ บัดห่า
มันบ่ม่วนแหล้วเนาะ
แม่น
นอกจากว่ากรณีของมันนี่ก็บ่ได้แหล้วซั้น มันก็ท้องใหญ่ไปหน้าเนาะ
อืม
ก็ต้องเข้าพาขวัญแหล้ว
อุ๊ย ก็ลูกออกก่อนจั่งแต่ง
ไม่ ที่ว่าเลิกสามสิบนี่ก็อันนั้นโลดผูกแขน
เอาอิงมันเชื่อมแล้วทำไมมันไม่ได้
ไหนทำอะไร
พ่อก็กลับมาแล้วทีนี้ก็ผูกแขนผูกหยังกันโลด
เดี๋ยวเชื่อมมันก็ต้องติดตัวนี้
จั่งแต่งใหม่
อืม ค่อยแต่งใหม่ฉลองใหม่
มันก็ติ้งนิ่งติ้งนิ่งอยู่
มันเกิดจากอะไร แบตมัน แบตอ่อนเกี่ยวกันบ่ลูก
ไม่
พ่อข้อยเลาสิตายก่อน ข้อยบ่ทันได้ได้ผัวอยู่
หาง บอกแล้วแข็งใจไว้ ท่าเบิ่งหน้าลูกเขย
อืม
เอ้า คือได้
มันติดโทรศัพท์ดอกเด้อ
เลาเป็นจั่งใดล่ะตอนนี้
โทรศัพท์มันไฮโซกว่าเครื่อง
อืม
ก็คือว่าแค่ว่าเลาบ่ไป
เสียงเรา
อั่น ไปหาหมอซื่อซื่อ
แค่โทรศัพท์หนูเปิดเหรอ อือ
โรคเลาหลาย
ไม่รู้ขอโทษ
ก็ส่ำนั้น
เปิดเพลงอะไรอ่ะ
แต่ว่าไปฟอกประจำอยู่แม่นบ่
ตามอีเบิ่งรถ
ไปประจำ เป็นแปดสิบแปดลูก
เลาทรุดแล้วไปซั้นเดะเดี๋ยวนี้ บ่ทันได้ทรุด
ไปได้มาได้อยู่ถือว่าบ่สุด
อืม
แบบบ่ลุกเลยเดะ
เพิ่นได้หยังกินยัง
มีแต่นอน
มีผัดอันนี้มีอันนี้
อืม
แต่ก็แกงเขียวหวาน สามอย่าง
เพียงแค่ว่าเลาคารมบ่ได้ซื่อซื่อนั่นล่ะหม้อง หม้องสิตายไว